สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมกู Bookintelligent ต่อนะครับ ในคลิปนี้จะเป็น episode ที่ 8 แล้ว และผมจะมาสอนเรื่องของฟังก์ชัน TRANSPOSE นะครับ การสลับแถวเป็นคอลัมน์ และสลับคอลัมน์เป็นแถว ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ของผมเนาะ โดยผมจะมีแนบลิงก์เอกสารไว้แล้วที่ใต้ description YouTube นะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กรอกอีเมล และสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้เลยนะครับ คราวนี้กลับมาเข้าสู่เนื้อหากันต่อนะครับ มาดูองค์ประกอบของฟังก์ชัน TRANSPOSE กันครับ จริงองค์ประกอบเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวก็คือ array ที่เราสนใจเนาะ เราสามารถไปคุมปุ๊บเนี่ย มันจะทำการพลิกแถวเป็นคอลัมน์ และพลิกจากคอลัมน์เป็นแถวได้เลยสูตรนี้ง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไร เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง raw data ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็สมมุติว่าผมต้องการที่จะ transpose นะครับ array เนาะสมมุติผมสนใจแค่ column city นะครับ พอคุมปุ๊บเนี่ยนะ มันก็จะเปลี่ยนจากแถวเนี่ยเป็นคอลัมน์แล้วนะครับ อันนี้ผมคือผมคุมทั้งหมดเนาะ มันก็จะยืดไปเลยทั้งหมดครับ 841 ตัวเนาะ แต่ว่าถ้าผมคุมแค่ 10 ตัวแล้วกัน มันก็จะดึงออกมา 10 ตัวเหมือนกัน แล้วก็ถ้าผมบอกว่าผมต้องการคุมทั้งคอลัมน์ด้วยนะครับ เป็น 2 ตัวนะ ก็จะคุมออกมาอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเป็น 3 ตัวกันนะครับ จริงๆแล้วหลักการของ TRANSPOSE เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับเนาะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับฟังก์ชัน Dynamic ต่างๆเนาะของ Excel 365 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมจะนำไปประยุกต์อย่างไรนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ